เป็นอย่างนั้นนะ สามตัวอยู่นี่
รอเบิ่งปลา
บ่มีตัวเลย
รอเบิ่งปลา โอ้ย ปลาโตปลาเนาะ
โอ้
โตงามมาแท้วะ
จังซุปีน่ะบ่เห็นติเนาะ สิเบ็ดมันจะมันไหล อันปีนี้ก็ยังว่าจังเป็นให้ได้ปลา
ปลาเข่ง ปลาเข่งน้อยกว่าหัวโป้มือนี่
เออ
โอ้ย
เมื่อวานนี้มาบ่เดียวก็ได้ ก็ว่าโตปลาหลดมาตัวนักไง
เหรอ
เมื่อวานนี้ติดอยู่นี่ มา 4 โมงแล้วเมื่อวานนี้
มันเข้าเป็นมื้อ เป็นเวลา
4 โมงแล้วแม่มาเมื่อวาน
ครับ
มาเล่นซื่อๆ แล้วก็ได้ปลากัน นี่เอาเข้าชวนมาก็เลยมา
มื้อใดตั้งใจมามันสิบ่ได้หรอก
มาส่งยายไปตลาด แล้วก็มาเมื่อวานนะ
ครับ มื้อใด มื้อใดว่าสิออกมาเล่นๆ น่ะ มันสิได้
น้ำมันตื้นนะ มันหั่นน่ะมันคาบแล่นคาบแล่นซื่อๆ เมื่อวานนี้ตกทันก็ทัน บ่ทันก็ไป นี่ เนี่ยนะพ่อเนี่ย นี่คือแบบคาบแล่นคาบแล่นซื่อๆ สองปีนะ เป็นสามัญหลายสุดๆ นี่คือที่ว่า
มันยังบ่ได้เวลาเทื่อ
บ่แม่นป่า ไม่ว่าป่ามันก็ต้องหนาวกันนะ
ครับ นี่ยังบ่ออกพรรษาเลย
ออกพรรษาได้ป่า
พุ้นน่ะ หลังออกพรรษาไปพุ้นน่ะ ปลาตัวใหญ่อะ
เลาะติดเบ็ดก็กินเบ็ดบ่เห็นบ่
นี่ก็มาอีกแล้ว
เลาะเล่นกันบ่มีงานนั้น
แม่น ว่างจากงานนาแล้วก็บ่มีหยังเฮ็ดกันละ
มันบ่โอเฮ็ดหยังเนี่ย เฮ็ดผักหยังกัน
หืม
มันโอเฮ็ดผักหยังกัน
เอ๊ะ บ่เฮ็ดหยัง
ฮะ
บ่เฮ็ดหยังนะปีนี้
เฮ็ดจั่งใดบ่เฮ็ดหยัง
รับจ้างมา
รับจ้างเอาไปดูกัน มันก็บ่ได้ลงทุนนะ
เฮ็ดไปมันก็บ่ได้อัน บ่ได้เท่าใดนะ
บ่ได้เปรียบ
คันว่าหว่านผักชี
ก็บ่มีราคา
ก็บ่มีราคา
โลละ 10 บาท
โอ้ย ให้มันใหญ่กว่าหัวนิ้วโป้เหอะ
เห็นหัวเห็นหาง
ลองเอานิ้วโป้แฮกลงดิ
ทกขึ้นกับเป็นเมียคนทกนะ เบ็ดก็ยังบ่ดิ้นบ่ติ่งเลยเว้ย
มันก็อดสามากินนะเนาะ
ปลากำลังมานี่แหละ ก็ตัวน้อยๆ ต้มปลาก็ตัวน้อย มันนั่นไปต้มมาทานสุกอะไรนี่ เอามาต้มน้ำท่อง น้อย มันก็ปอดไปอยู่
ครับ
ไหน ย้ายไปหายายกุ้มน่ะสิ มันที่ย้ายไปหาเพิ่นยายกุ้มบอกอันนี้บ่เป็นตาย โอ้ย อย่างว่าพายอยู่พุ่นเนาะ มันกินดีกว่านะ ย้ายพุ่นน่ะ เพิ่นย้ายหายายกุ้ม
สิไปแล้วเนี่ย
บ่เลาะไปสมาทานสุดทานสุด
ว่าผมมีเลาะไปพุ่นนะ ห้วยโป่งวะ
ทางห้วยโป่งนะ ป่าตรงนี้ดี
ครับ
นี่มันบ่มีป่า บ่มีโขด
ปลาขะแยงก็ตัวบักใหญ่บักใหญ่ ทางนั้นน่ะ
ปลาทางห้วยโป่งปลาตัวนี้
ครับ
ปลาดุก ปลามันห้วยใหญ่ทางนั้น อันนี้มันห้วยน้อย อันนี้ปลา มันเป็นตา เมื่อวานนี้ยังว่าเป็นตาอยู่ดิ ย้อนแต่จะกิน ย้อนแต่จะกิน พอได้กินก็กระโดดก็ได้กินอย่างโต
เข้าเป็นบางมื้อ
กินเป็นเมียเป็นหยัง เป็นเมียอยู่พุ่น เอาโตเลยขึ้นไป ก็นี่มาบ่กินแล้วมัน